หมดปัญหาของไม่ตรงปก สคบ.ออกมาตรการส่งดี สามารถแกะเช็กสินค้าก่อนจ่าย หมดปัญหาของไม่ตรงปก นักช็อปออนไลน์มีเฮ หลัง สคบ.ออกกฎหมายคุ้มครองสำหรับคนชอบซื้อสินค้าออนไลน์ สามารถแกะเช็กสินค้าก่อนจ่ายและขอคืนเงินได้ภายใน 5 วัน ตามรายงานข่าวช่อง 3 นางสาวจิราพร สินธุไพร รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้ออกมาเปิดเผยว่า ประชาชนจำนวนมากได้แจ้งว่าได้รับความเดือดร้อนจากการสั่งซื้อสินค้าผ่านแอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์ มายังสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือ สคบ. หลายกรณีโดยเฉพาะประเด็นเรื่องของสินค้าไม่ตรงปก ติดต่อไม่ได้ และบางกรณีผู้บริโภคไม่ได้สั่งซื้อสินค้าแต่มีพัสดุจัดส่งไปยังที่บ้าน โดยมีการเรียกเก็บเงิน ณ ที่จัดส่งปลายทาง รวมถึงกรณีที่ผู้บริโภคสั่งซื้อสินค้าแล้วเกิดปัญหาในรูปแบบต่างๆ แต่กลับไม่สามารถติดต่อผู้ขายหรือติดต่อได้แต่ไม่ได้รับการแก้ไข อีกทั้งยังมีกรณีที่ผู้บริโภคเลือกชำระเงินค่าสินค้าโดยการเก็บเงินปลายทาง แต่เมื่อเกิดปัญหากลับไม่ได้รับเงินคืน เนื่องจากผู้ให้บริการขนส่งสินค้าให้เหตุผลว่า จ่ายเงินให้กับผู้ขายสินค้าไปแล้ว ทำให้ผู้บริโภคได้รับความเสียหาย จากปัญหาดังกล่าว สคบ.ได้มีมติเห็นชอบร่างประกาศคณะกรรมการว่าด้วยสัญญา เรื่องให้ธุรกิจการให้บริการขนส่งสินค้าโดยเรียกเก็บเงินปลายทาง เป็นธุรกิจที่ควบคุมรายการในหลักฐานการรับเงิน พ.ศ. ซึ่งจะลงประกาศในราชกิจจานุเบกษาเดือนกรกฎาคมนี้ กฎหมายฉบับใหม่นี้ช่วยแก้ปัญหาให้นักช็อปออนไลน์ โดยการใช้มาตรการส่งดี หรือ D Delivery ให้ผู้ประกอบธุรกิจให้บริการขนส่งสินค้าต้องระบุรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ส่งสินค้าและผู้ประกอบธุรกิจ ชื่อสกุลผู้รับเงินพร้อมหมายเลขติดตามพัสดุ พร้อมกำหนดให้ผู้ให้บริการขนส่งสินค้าถือเงินค่าสินค้าเป็นระยะเวลา 5 วัน ก่อนนำส่งเงินให้กับผู้ขาย เพื่อให้ผู้บริโภคมีโอกาสแจ้งเหตุที่ขอคืนสินค้าและขอเงินคืน นอกจากนี้ยังให้สิทธิผู้บริโภคสามารถเปิดดูสินค้าก่อนชำระเงินได้ โดยหากพบว่ามีปัญหาตามที่กล่าวมา ผู้บริโภคสามารถปฏิเสธการชำระเงินและไม่รับสินค้าได้ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมาตรการดีๆ นะครับ ที่ทาง สคบ. ได้ออกมาให้เพื่อคุ้มครองผู้บริโภคอย่างเราๆ ท่านๆ ยังไงก็อย่าลืมช่วยกดติดตามให้ทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ